เขาเลย แล้วความทุกข์มันก็ไปอยู่กับเขาไงใช่ไหม คนไหนที่ได้อยู่นานเพราะอะไรป่ะเพราะเขาเป็นคนดี เขาซื่อสัตย์และเขาจริงใจเหมือนพี่ญาเขาถึงได้อยู่นาน เอาไป
สุดท้ายได้ขออวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่ญาคนลุมนิดนึงครับ
ก็ขอให้พี่ญาสุขภาพแข็งแรง เป็นผู้หญิงแกร่งและนำทัพแม่ค้าและลูกค้าทุกคนที่ไปต่อยอดได้ ขอให้อยู่นานๆตราบชั่วฟ้าดินสลาย
พี่ญาจะบอกให้เวลาพี่ญานั่งเครื่องบินนะถามว่ากลัวไหมเครื่องบินตกอะกลัวเวลาไปขอนแก่นนะเนาะ
ครับ
พี่ญาก็นึกในใจนะโอ้ยถ้าพี่ญาตายเนี่ยคนข้างหลังจะทำยังไงวะนึกถึงลูกถึงหลานถึงพ่อค้าถึงแม่ค้า
ครับ
คือไม่ได้นึกถึงตัวเองหรอกถ้าตัวเองตายไปนะมันไม่เป็นไรไง
ครับ
เพราะเรามันได้หมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
เราผ่านมาหมดแล้วแต่นึกว่าเอ้ยแล้วเขาจะอยู่ยังไงวะพวกแม่ค้าเนี่ย
ครับ
เขาจะไปต่อได้ไหมนึกตลอดเลยตลอดทางทั้งไปทั้งกลับ
ครับ
เวลาขึ้นเครื่องบินทีไรนะต้องไปนั่งไหว้ทุกวันเลยว่า ต้องรอดกลับมานะต้องรอดกลับมานะเพื่อคนอื่น ไม่ได้นึกถึงตัวเอง
นี่ครับทำเพื่อคนอื่นครับ มีโอกาสที่ย้ายสาขาสองจากขอนแก่นมาอยู่ใกล้ๆกันไหมจะได้ไม่ต้องคิดเยอะคิดเยอะ
เออ ไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะครับต้องมีครับ
เพราะว่าที่ขอนแก่นตอนนี้เขาเริ่มถมที่แล้ว11 ไร่
อ๋อครับไม่ครับ
แต่ถ้าคนไหนอยากจะไปอยู่ขอนแก่นเราให้ไปอยู่เนาะ
ครับแต่ก็
พี่ญาให้ไป
พี่ญาก็ยังมีแนวความคิดที่จะ
ถึงแม้ว่าพี่ญากับแม่หนองกับบิ๊กจะทำปลาร้าเองถามว่าปลาร้าปลากระพงเราจะทิ้งไหมเราไม่ทิ้ง
ครับ ครับผม
เราก็เอาไปด้วย
นี่ไงครับ
ใช่ไหมเราต้องไปด้วยกัน
นี่แหละคือความจริงใจของพี่ญานะครับ
เพราะว่าพี่ญาน่ะไม่ได้ถามว่าพี่ญากับแม่หนองน่ะทำได้ถูกกว่าแต่พี่ญาพูดกับแม่หนองว่าไง
ครับ
พี่ญาไม่ทิ้งใครพี่ญาสงสารแล้วก็รักทุกคนรักแม่ค้าทุกคน
นี่ ครับ
ก็คือพี่ญาเป็นคนที่ห่วงห่วงห่วงและห่วงห่วงทุกๆคนอยากให้ทุกคนมีรายได้อยากให้ทุกคน
ครับ
มีอาชีพเพราะฉะนั้นพี่ญาจะไม่ทิ้งใคร
ครับผม
เขาจะทิ้งพี่ญา
ครับ
พี่ญาไม่ทิ้งเขาแน่นอน
โอเคนะครับ
จะย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
ใช่
นะครับ
แต่ละคนแม่ค้าส่วนใหญ่เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกวันนี้มาอยู่แถวนี้หมดแล้ว
นี่อบอุ่นครับอบอุ่นนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะมีขยายสาขาถ้าเกิดใครจะเป็นเอเย่นอีกจังหวัดหนึ่งภาคอีสานภาคใต้ก็ยังมีต่อไปภาคใต้ภาคเหนือมีโอกาสไหมครับ
ได้ ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่พี่ญาต้องมองนิสัยใจคอก่อน
ว่าไปด้วยกันได้ไหม
ว่าเป็นคนดีไหมเป็นคนใจบุญไหม
ครับ ครับ
เป็นคนใจถึงไหม
ครับ
ถ้าขี้เหนียวไม่มีสิทธิ์เลย
นี่แหละครับ
นะ
ใครนะครับที่จะไปเป็นเอเย่นนะครับตัวแทนที่ภาคตะวันออกหรือภาคใต้นะครับ
ภาคใต้ยังไม่มี
ยังไม่มีนะครับ
ภาคใต้ยังไม่มีภาคเหนือยังไม่มี
ครับ
ขอนแก่นมีแล้วภาคอีสานมีแล้วไม่มีแล้ว
สามมีแล้ว ครับ
เหลือภาคใต้กับ
ครับ
ภาคเหนือ
ใช่ครับ
ภาคกลางนี่ก็คือเรา พี่ญาก็อยู่ภาคกลางไง
FC จากอุบลชวนไปเปิดที่อุบลเนี่ยค่ะตอนนี้
อุบลไม่น่าจะได้แล้วเพราะแม่หนองเขาดูแลอยู่
ภาค ได้ครับ ครับผม
คนอุบลก็ไปเอากับแม่หน่องไง ที่ขอนแก่นเนาะ
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับร้านปลาร้าปลากระพงนะครับ
ปลากระพงนะตบมือให้เขาหน่อย
ขอบคุณนะครับ ขอปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยครับแล้วก็อีกหนึ่งครับอันนี้คือกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟครับเป็นร้านกาแฟพี่ญาคนลุมนะครับปกติเนี่ยกล่องละ120
พี่ยามายัง
บาทแต่ว่าพี่ญาขายที่ร้านพี่ญาคือ
65 บาทกาแฟ
65 บาท นะครับ
มีที่ไหนเขาขาย
สามารถแวะเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปต่อได้เลยนะครับ
ใช่ อันนี้ร้านกาแฟเหรอ
อร่อยด้วย
ร้านกาแฟครับต่อไปครับร้านอะไรเอ่ย
อร่อยด้วยไม่ 60 บาท
กาแฟ
ต่อไปเป็นร้านลูกชุบนะครับเชิญครับร้านลูกชุบครับนี่
ร้านลูกชุบ โอ้โห มาลูกชุบเป็นตะกร้าเลย
ลูกละ5 บาท ลูกละ5 บาทอร่อย
เราขอถ่ายรูปหน่อยครับนี่ครับเลื่อนขยับไปตรงนี้นะครับไม่หน่อยครับ
เก็บน้ำมันหยก
ไม่หน่อยครับขยับไปตรงนี้ครับ
ส้มก็5 บาท
อยู่ตรงกลางครับตรงกลางนะครับโอเค
ลูกละ 5 บาท น่ากิน
ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้าน
ลูกละ 5 บาท
ลูกชุบนะครับ
โอเค
อร่อยอร่อย
สุดยอด สุดยอด โอเค พี่ยาวันนี้เต็มที่นะ
อ่ะให้เขาพูดหน่อย
ครับมีความรู้สึกยังไงครับร้านลูกชุบ
ความรู้สึกเป็นยังไงมาอยู่กับพี่ยา
ก็ขอขอบคุณพี่ยาแล้วก็ขอแม่ค้าทุกท่านที่นี่นะคะที่ พี่ยาเปิดโอกาสให้ลูกชุบได้มาลงที่นี่แล้วก็ได้ขายของขายดีมากเลยค่ะ
เต็มที่เลยพี่ยา เต็มที่เต็มที่
คือแม่ค้าทุกคนก็จะเป็นแบบนี้หรอกพูดไม่ออกคือแบบ ขายดีจนแบบว่าไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันจะขายดีขนาดนี้ไหม เข้ามาแล้วมันขายดีไง แต่พี่ยาคิดว่าขายดีเพราะตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่งนะ
เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยค่ะมาลงที่นี่ก็ขอขอบคุณพี่ยาแล้วก็ขอให้พี่ยา สุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็อยู่ที่นี่ค่ะ นานๆดูแลพวกเราไปนานๆนะคะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้อวยพรวันเกิดให้กับพี่ญาคนลุมนะครับสัก3-4-5 ประโยคนะครับอวยพรวันเกิดพี่ญานิดนึง
ก็ขอให้สุขภาพของพี่ยาแข็งแรงรวยรวย
เชิญ
รับเงินหมื่นเงินล้านทุกวันทุกวันเลยนะคะ
เติบโตไปเยอะครับ
ก็เขาอวยพรอะไรให้พี่ยามาขอให้พรนั้นกลับไปหาเขาอ่ะ100 เท่า1,000 เท่า นะขอบคุณมากไป
ครับผมโอเคครับผม
อันนี้ก็เป็นแม่ค้าที่ดีอยู่แล้ว
นี่ก็เป็นผู้ซื้อ5-6 ปี FC เต็มที่เลยนะ ให้พี่ยาเป็นเศรษฐี
เดี๋ยวจะมีวันนี้จะมีแจก
แข็งแรงแข็งแรง
โปรทุเรียนนะครับ ลูก50 บาทพี่ยา
ไปยังพร้อมยัง
พร้อมยังครับโปรทุเรียนครับ
เจมดพร้อมยัง เจมด
มาละ ลูกค้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวประสาน
มัน100 ใบนะ100 ใบนะ
100 ใบนะครับลูกละ50 บาทนะครับโปรทุเรียน
ระวังหน้าแหกกันนะ
วันนี้นะครับ FC ทุเรียนนะครับเจ๊มดนะครับใจดี
แย่งกันนะ อย่าแย่งกันนะไปต่อคิวก่อน
ไปจองคิวนะครับ
เฮ้ยยายมดระวังลูกค้าหน้าแหกนะ
ไปแล้วไปแล้วลูกค้าไปแล้วเจ๊มด ทุเรียนลูก50 บาทครับ100 ลูกโปรพี่ยาคุณลุงวันเกิดครับวันนี้
ทุเรียน ทุเรียน100 ลูก50
เจมด
บาทนะคะ
ไปแล้ว
จัดคิวไว้จัดคิวไว้
จัดไว้เลยจัดไว้เลย
ตายแล้วจะเห็นร้านยายมดไหมเนี่ย
ไปสถานที่เคลียร์นะครับเคลียร์หน่อย โพถล่มครับวันเกิดพี่ญาคนรุมครับ ลูกละ50 บาท100 ลูกครับตอนนี้ทุเรียนนะครับ เป็นโปรวันเกิดพี่ญาคนรุมนะครับเจ๊มดใจดีนะครับวันนี้จัดหนักทุเรียนจากเรียกว่าคุณภาพเกรดเอครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เราเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ ไปดูทุเรียน
คุณภาพไปก่อนเลย พร้อมนะครับโปรทุเรียน โปรถล่ม
เรียนเข้าแถวก่อนนะครับหยิบแบงค์50ไว้หนึ่งใบ
เข้าแถวโปรทุเรียน50 บาทจ้ะ
ยานะครับน้องยามานะครับ เข้าแถวตอนเดียวนะครับแบงค์50หนึ่งใบถือด้วย เข้าแถวก่อนนะ จัดแถวก่อนครับจัดแถวก่อน
เอาใครเป็นหัวแถวจะทดสอบเลย เอาให้เข้าแถวเลย ใช่มันมีแค่100 ลูก
มีแค่100 ลูกนะครับจัดแถวทางแถวยาวไปเลยครับทางแถวยาวนู่นเลย
<laughs>
ทางแถวยาวไปหน้าห้องน้ำเลยนะครับ
เราคงมองไม่เห็นนะคะคนเยอะ
ทางแถวยาวไปหน้าห้องน้ำเลย
นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
แบงค์ 50หนึ่งใบนะครับไม่ต้องมีแบงค์50อย่างเดียวนะแบงค์ร้อยไม่รับนะ
บ๊ายบายค่ะ